สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับโอ้โห เราผู้กล้าของเรานะฮะ มาได้ไกลมากวันนี้ ตอนนี้ลุงพลเริ่มเปลี่ยนไปนะไม้มีไม้เท้าด้วยนะครับเอ๊ะไม่น่าใช่นะ โอ้ สุดยอดเลยนี่ฮะโอ้นะฮะพี่แอนโอ้ย่านำหน้าแล้ว โอ้ ลุงพลยังสู้ต่อไหวนะครับมีไม้เท้าด้วยพ่อฟื้นด้วยนะ นุกเปลี่ยนได้เลย แม่บุญถินนะฮะอ่าสาวพี่สาวปานแม่พีนะฮะใครเหนื่อยขึ้นกับน้องนุกเลยนะครับสับได้
ค่ะ แม่มันถินไม่ขึ้นหนูจะพักบ่ไปขึ้นไปพักจะพักไป
พักได้พักได้ พักขาก่อน
มันไม่ไหวได้น่ะ
เออมันจะเป็นลม
อืม
มีใครอยากได้โค้กไหม ลุงได้น้ำแล้วใช่ไหมนะ ว่าเอาโค้กไว้ให้เพื่อน ลุงเอาโค้กไหมครับ อ่า ลุง เป็นลุงพลเก่งมาก เอฟ ซี เดิน สามวันนะฮะ ลุงเอาโค้กไหม ครับ ครับก็อัปเดตกันนะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้พ่อฟื้น ไหวนะฮะ
นั่นเด็กข้างหน้าไหมอยู่ใน
สู้กันต่อนะ เอฟ ซี
โอ้ยแตงโม
โอ้ย โอ้ยเออ
โอ้ย
<laughs>
เอาสี่สิบไปเลย โอ้
ตอนนี้พี่แอนหิวแตงโมแล้วมันเป็นเวลาจะเที่ยงแล้วไงน่าจะ
มันเลยไม่อยากกินอะไรหวานๆ
เออ
ไม่เที่ยงเที่ยงเนี่ยกินแตงโมแล้วมันจะทำ
ใช่ไหม อ๋อ
แตงโมเขาให้กินตอนตอนเที่ยงนี่แหละ
อ๋อ
อืม ใช่ใช่ใช่ โอ้มะม่วงขึ้นแล้ว รองเท้าเปล่าจะเป็นอะไร
ตีนอาจจะพองนะครับเปล่า
วิเศษรองเท้า โอ้
เดินกันต่อนะ เอฟ ซี สับเปลี่ยนกับน้องนุกนะ เอฟ ซี วันนี้ย่าก็นะครับนี่มีเครื่องทุ่นแรงมีผ้าขาวด้วย <laughs> ช่วยบังแดดนะครับ
ต้องบังแดด
นะ เราก็จะมีน้ำนะครับคนละขวดนะฮะ เอฟ ซี เอาไว้ได้จิบๆนะฮะ
จิบไป
จิบๆไปเรื่อยๆซีบัตทอนพาร์ท
ซีบัคเทิล ทานแล้วสดชื่น
ครับ
อ่าดื่มซีบัคเทิลนี้แหละอันนี้เลย
ครับผม
สดชื่นเลย
สดชื่นเมื่อวานนี้ก็ได้ซีบัตทอนนี่แหละช่วยนะ เอฟ ซี ผสมน้ำ สู้ไปด้วยกันนะฮะ เอฟ ซี ทางบ้าน ฝาก ที พี Coffee ที พี โกโก้ แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วยนะครับสั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับผม ก็เดินกันต่อนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ
สู้ครับ ให้กำลังใจนะ
ก็เปลี่ยนสับเปลี่ยนกันพักเหนื่อยแล้วก็ลุยกันต่อนะฮะ น้องโอ้นะฮะโอ้โห
ผมจะเดินไปขึ้นรถตู้
โอ้เจอไม่ขึ้นรถตู้โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรครับสับเปลี่ยนกันได้นะ เอฟ ซี ตามกำลังเรานะฮะเพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บนะฮะ
ไปต่อ
ชีวิตต้องไปต่อ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ใช่แล้ว
ลุยกันต่อ ตราบใดที่ยังไม่หมดแรงนะครับ
ไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย เราไม่เมื่อยเพราะเราไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย
ความเป็นจริงคือ
เออ
ดาวมีไว้เบิง
<laughs>
ไอ้เอื้อมบ่ถึงเด้อ
ข้ามยาง ก็ข้ามมันไม่
โอ้รถตู้
โอ้มะม่วงดกมากเลยเนาะ ม่วงออกร่องแล้วล่ะ มะม่วงแก้ว
เราจะมีรถทีมงานเราประกบ
นี่ครับ เอฟ ซี จะมีรถทีมงานนะครับคอยสนับสนุนเรื่อง ของน้ำดื่มนะ ที่คุณลุงถือนี่ครับคือน้ำดื่มสี่สี่บัคคอนนะครับ ก็ดื่มได้ทุกจังหวัดทุกโอกาสนะ เพื่อสุขภาพนะผม ก็มีแล้วก็ โชว์
ตอนนี้รถสัมภาระก็วิ่งแซงไปแล้วนะครับ
ก็สามารถไปใช้ ทุกตัวได้เลยครับตอนนี้ หลายท่านอยู่แล้ว
ไปเจอที่ ขาย ขายกบ ไหวบ่แม่นนอกเด้อขายดีๆขายกบ
เราไม่ได้ขายคนไม่ต้องขายคน
หาต้มเลือดพักไปเด้อ
เอามาเนาะ
ไว้กับแรงไว้หาต้มเลือดพักมาพ่อมันบ่ายโมง
เอามาเนาะ
สามสิบองศามันเลยครับ
ไปก็เสียวแล้วไปท่าเห็นปล่อยท่าเข้านี่
ที่ดีนะคะ
แน่นอนมากนะครับ ตอนนี้ โอ้โห
โอ้ เขาไม่รู้ว่าจะเรื่องเลย
ไปไปซิวไปไปซิว
ลุงจิมมี่นะฮะขับรถตู้นะฮะ
เยอะมาย่อเอา
เมื่อเช้าก็ได้อาศัยโดยสารไปหนึ่งรอบนะ เอฟ ซี
มันละมีดอกเพาะ ก้อนบ่
ปล่อยไปซิวเนาะ
เออ
ก็หาเรื่องคุยครับ ถ้าถึงเวลาแล้ว
ใช่น้อง
การเดินทางครับ
เขาบอก จะบู้มันได้บ่ ตาดีเลย โอ้ได้การ
ได้ไหม นะไปดินบอก ได้เหรอ
อ่าครับครับลานลานลาน อ่านไปแล้วเสียงด้านซ้าย
เออเราจะบ้านไม่ตาม
ขอพัก
ตู้จะตู้ ขอที่ขอที่นี้
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ